พี่อิ๋วจะอยากหัวก็คือพี่อิ๋วอยู่กับเราทุกช่วงเวลาครับ <laughs> ขอบคุณคุณระดาด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ต รถตุกตุกมาแล้วจากวันนี้ รถตุกตุกมาแล้วครับกับคุณกระพองกระป๋องแป้ง
จริงๆแหละ
ผมอ่าน ติ๊กต็อก อยู่ไม่ใช่กระป๋องกระแพงนะ คุณทวันทละวันโอ้ถ้าภาษาอังกฤษนี่น้องออฟเขาเก่งครับ
ไหนคุณไหน
เอายังไม่มาเดี๋ยวเราก่อน
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ผมผมเนี่ยศึกษาอังกฤษทุกวันเลย
ภาษาอังกฤษเหรอคุณลองทักทายเป็นภาษาอังกฤษก่อนสิ
ใช่ ฮัลโหล
เอาเลย แค่นี้เหรอ
นี่ไงพี่ ทุนทุนเม็ด พี่ทราย
สี่สายสายสองหนึ่ง
ทรายทรายสองหนึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณช้างนะครับ
อืม
หายเร็วๆนะ
โอ้ยใช่แล้ว
ระวังอย่าอย่ามีมานี่แล้ว
คุยกับตาดีกว่า
เจมี่กับจะคุณ ติ๊กต็อก คุณไม่รักเด็กไง
มันรักอยู่แต่มันอยู่นานเกินไป
ก็คือจะมาว่าอย่างเงี้ยไง
มันเราอยู่นานเกินไปเลย ให้เด็กมาทักทายนิดหน่อยก็พอ
คุณ ทุนเม็ด โอ้เอ็นดูออฟเอ็นดูทำไมครับ เขาพูดผิด
ถูกสิ
คน ทุนเม็ดอะไร
ไม่มันออกเสียงเป็นไทยไง
ขอบคุณคุณนาเดียด้วยอ๋อพี่นาเดียขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกวางด้วย
ใคร
มันมีช้างมีกวางไง
คะ ทะวันวัน ขอบคุณแม่ล่าด้วยนะคะผมครับ มีแว่นด้วย แว่นเราทำไงถึงได้ขึ้น อะไรนะคุณเก่งขอบคุณครับขอบคุณคุณแอปเปิล
โอ้
วิฮอก
ป้าขี่ไปเที่ยวเส้นทางแน่รถตุ๊กตุ๊ก
ในสร้างขี้สร้างไว้เส้นหันวะวันนี้โอ้ยชีวิต
ขี่สั่งเส้นทันอะ
นอนกี่โมงครับวันนี้แต่ก็เพิ่งตื่นก่อนออกมาครับพ่อกินยาแก้เขาเรียกยาแก้บวมลดลด
แค่เสียง
เอ่อแก้เสียก่อนลดบวม ลงไปก็เลยหลับ ขอบคุณคุณย่ามีหง
เบียนวะ
ยามิฮง อ๋อเขาเขาเปิดบริษัทมอไซค์หรือเปล่า ยามิฮงแบบ
ไม่ใช่ขอบคุณพี่สายด้วยนะครับเร็วๆ
แบบ <laughs> อี้ฮงกึ่งอะไรที่ที่แบบตามร้านในอำเภอเงี้ย
ไม่ใช่พี่เขาชื่อยามิฮงไม่ใช่เออ
รอ
นี่ขอบคุณคุณหมอพี่ตุ้นนุ้ยด้วยนะคะเฮ้ย
เอาเอา อย่าอย่า
อย่าเดินเข้ามาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ยามิยามิยามิมาเลยนะ
เดี๋ยวไป
ไอ้ยิบซี่มาเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ขอบคุณพี่สุสุทัตรา ขอบคุณครับ
พักเหรอคะ
ครับเซ็นเหรอเซ็นแก้วเหรอมามา เย็น
เนี่ยพูดคำไม่สุภาพ
น้องเย็นเอามา
ขอบคุณพี่ศิรินศิรินภาครับ
อ้าว อ๋อแก้ว
โอ้ผมผมยาวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ยผิดทาง
ฮะ
ไม่เมื่อกี้นี้กล้องมันไม่ไปทางนั้นต้องยกขึ้นอีกไม่ใช่อุ้ยไก่แล้ว
อ๋อ เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม มันก็
ทำไม
ก็อยู่เป็นเนาะ
ทำไมไม่วิ่งออกไป
เอาห้ามเด็กอายุไงห้ามเด็กอายุแหม
มันวิ่งวุบกับมันคานอ่ะ
เอาก็พาจะได้ไม่เห็นไง
เอา
เขาเขาว่าเอ้ยเขาเขาเขา
ปากกา
เอาเขียนให้
ติ๊กต็อกก็บอกว่าเอ้ย ติ๊กต็อกคุณทำร้ายเด็กหรือเปล่าเด็กนอนคานตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็โดนอีกประมาณสามสี่วิ
ไม่มี
ฟิลเตอร์สวยๆมีไหมอืม
เอา
เอา
โอ้มีวาดรูปอะไร
เราต้องแลบลิ้น
ส้มหนึ่ง
แบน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 
ถือว่าหนีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยคุณอะไรดิ
ขอบคุณพี่
ไม่ข่าวว่า
พี่ทุน
เฮ้ยเดี๋ยวยินจะวิ่งเหมือนยินซีบ้าง
ทุนเม็ดอะไร
ขอบคุณเราตุ๊กตุ๊กจากพี่สายขอบคุณพี่ทุนเม็ดด้วยนะครับ
พี่บ้านไอ้ไอ้พี่บ้าน พี่บ้านไอ้จะวิ่งเหมือนยินซีบ้าง
เอียน มันเลยไปแล้วมันเลยไปแล้วไป
เอ๊ะไม่เลยหรอกยินออกจะหน้าเด็ก
เลยแล้ว ไปเลยเนี่ย
วันนี้คือเป็นปวดปวดอืม อืม อืม
อาใจ
อืม
สองสาม
น้องยีนไปแล้ว
เฮ้ยแบนแล้ว
ขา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 นั่น
โอ้ อันนี้คือมันกระโดดมาเต็มเต็ม
ระวังขา
คือ
เขาความรุนแรงไง
เฮ้ยระวังแบนนะ
โอ้
โดนความรุนแรง
เอ้ยแล้วมันโดนความเลย ขอบคุณคุณยุ้ยนะครับขอบคุณคุณพระแฟงด้วย
เอ้ยทำไมเขาถึงให้ใส่แว่นให้เราได้
ไม่รู้อ่ะ คงไม่ตายเพราะขาตายเพราะยีนทับเนี่ยครับ
แม่ยินเห็นขาแล้วไม่ทับขาทับตัวแทน
เอาระวังเสื้อถกเอาเอาแล้ว
เสื้อถกอะไร
แกะของ
อ๋อ เดี๋ยวดึงเสื้อให้
ต้องรอ ไม่ใช่
ยังวางเหรอ
ขอเสื้อ
นัวดิคุณแม่
คุณแม่สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย
คุณแม่ของเราสองเข้ามาแล้วเย็นเย็นเย็น
อะไรนะ
ของเราสองเข้ามาแล้วบอก
ต้นเลย
ของเราสองอะไรคะ
ของถิมาจากงานไหม
รถตู้
มานานแล้วไม่ใช่เหรอแต่แต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนี่
เอาไปลงไหนวะ แกไปลงไหน
หายไปๆนะครับน้อง
อ้าว
ของขวัญแว่นเอาน้องแยม
เอา
น้องแยมมาแล้ว
มานี่เร็วนี่เร็ว ผู้ต้องหา
มันมาอีกแล้วน้องยิน
ตายตายตาย
นี่แหละน้องยินหน้านี้แหละมันจะโดนแบน
เอาทำท่านี้งั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยเอา
ชีวิต
เสียงเสียง
เอาน้องแยมเข้าได้
เฮ้ยเขาใส่แว่นให้เราได้ไงวะ ใส่แว่น
ขอบคุณครับขอบคุณน้องคุณน้องน้อยนะครับสำหรับต้นตุ๊กตุ๊ก
อะไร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 
นะครับ น้องออฟผู้โดนกระทำเอ้ามือน้องแยมเขาจะรู้ไหมเนี่ย
เออ
โอ้ย
เอ็นดูจังเลย
เฮ้ยยามโผล่มือมาดิ
อ๋อขอบคุณช้างจากพี่สายเลยนะครับเอ้าไปทำนิ้วอะไรนะ
เอา โผล่มือมาไง
เอาเอาน้องออฟ
แต่ละคนโอ้ย
อืม
ปวดหัวให้
มาเยอะเด็กๆมาเยอะ
โอ้ยแม่บริษัท
มาเยอะเลย เด็กๆก็ไปทำการบ้านได้เลย
เด็กน้อยมา เด็กน้อยมา
เด็กน้อยมาเยอะมาก
เด็กน้อย
เฮ้ยเกิดการแกล้งกันเกิดขึ้น
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสมตุก
อ่า
เราเกิดเราแกล้งเขาอ่ะพี่ออฟแกล้งพี่บายอ่ะเดี๋ยวยีจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยพอแล้วไม่เกี่ยวนะ
เด็กๆแล้วทำอะไรอยู่นี่
เด็กๆหนีไป
เด็กๆ
นะเนี่ยอย่าทำให้พี่บอกอย่าทำให้โดนแบนนะ อย่าเข้านะ
โอ้ย
ดูรอเลยทำแบบนี้
โอ้ยขอบคุณคุณครับคุณอะไรเมื่อกี้คุณตูตุ
ทุทุ
จะไปแบบเดิมแล้วนะคะ
เฮ้ยมีเสียงเด็กด้วย
เอายิน
เกือบเป็นตาย อู้ตายค่ะ
เออเออเออ
โอ้ ยสิเศร้าไงบ้าง
อยู่ตรงนั้นดีกว่า
ไปไปไป
มีเสียงเด็กด้วยเหรอ
อ้า
เซ็ตแน่บอกเลย
เรียนไปเรียนมาสิแบนอีหลี
ปิวแน่นอน
ขอบคุณค่ะคุณสวรักษ์ด้วยนะ
ไม่เกี่ยวนะ
พี่ปายคะขาพี่ปายเป็นไร
เป็นขาแพงนะอยากจะไปจับมันนะ
ขาแพงขาแพงแปลว่าอะไรคะขาแพงเหรอ
เดี๋ยวออกไปไกลๆนะ
ค่ะพริก
ขาพลิกขาพลิกอ่ะ
เข้าได้เลยใช่ไหมโอเค
เออ
เสียงเด็กจะเข้าได้ไหมเนี่ยเสียงเด็กจะเข้าได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวตัว เพราะว่าเสียง้ของพี่สอน
โอ ย ตายแต่ละ
เด็กเต้นเด็กจางเด็ก
แต่ละคน
อ่า
ก็
บัดนี้เสียงออฟเนี่ยมันสิแบน
โดนแน่ๆ
พี่ไปโดนแน่ๆไหนนี่ไม่ได้ทำนะ
บีบไหมครับบีบวะ
โอ้ขอบคุณรถ
อ๋อโอเค
รถยกล้อครับจากพี่น้ำฝนด้วย
ขออนุญาตอืม
โอ้ขอบคุณช้างนะคะจากคุณนุแนนหกศูนย์นะครับ
อื ม
ขอบคุณคุณตุ๊กตริกตุ๊กตริกเอ้ยคุณทำเสียงอะไรเนี่ย
อืม อืม นวดไงมันรู้สึกดี
โอ้ย ดูหลายกระทงเลยนะเนี่ย
โดนอะไรก็
อันนี้โอ้ยเอาหน้าไปใกล้ๆเขาจะได้ไม่เห็นว่าเป็นหน้าเด็ก
เฮ้ยโดนแน่ไม่เกี่ยวนะ
พี่บายจะเหมือนทุกคนเลย
ยัมมี่พูดทลายติ๊กต็อก
ขาดีขึ้นแล้วนะครับไอ้ยิปซี
อะไร
อย่างนี้
โดนแน่ๆ
เซ็ตแท้
ของพี่ปายจริงๆนั่นน่ะ
อื
ขอบคุณคุณแพทราพร
ม
ถ้าเกิดเดินมาอย่าโทษน้องนะ
ก็ติ๊กตอกพี่เป็นคนรักเด็ก
หุบไปอีก
อืม
วันนี้เป็นวันของเด็กๆออกไป
โอ้รักจริง
พี่ปายตรงนี้หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณสมเล็ก
พี่ปายตรงนี้หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณคุณไอโมด้วยเป็นไรคะ
ตรงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ไงดื้อไงไป ไปเข้าห้องน้ำก่อนขอบคุณคุณเฟิร์นสมัย
อะไรอ่ะ
อืม
เป็นไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
เอาเอา
เรือมาให้ชื่นใจเจอกันที่ค่ายครับเจอกันครับ ขอบคุณคุณดาวเอ้ามือนักเรียนมาแล้วมือนักเรียน
เอามือขึ้นไปแทนก็ได้วะ
คอนเสิร์ตขอบคุณคุณออย
อื ม
โอ้มาหมุนน่ะน้องแยมมีคนเอามาหมุนให้น้องแยมแต่ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
นั่น
ขอบคุณพี่สายเลยนะขอบคุณแม่ล่าด้วยครับรถตุก
ยังมีนวดมือหน่อย
ๆขอบคุณคุณ เอ็น ซี พี
ยังไม่เห็นนวดดีเด้
เอ รถตุกๆหลอกใช้เด็กนะ
ไม่ได้หลอกนวดดีจริงๆ
ขอบคุณคุณบัตเตอร์ด้วยนะครับ
อยู่บ้านไง
อืม
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอ
อ่า
ตายแล้วโอเค
โอ้เบิงอย่างอีกแล้ว
ขอบคุณคุณเตะ
ไปแล้ว
เอาเอาขากระเพกออกจากเครื่องก็ดีแล้วเนี่ย ขอบคุณคุณ
หลากคนค้านมาได้ก็ดีแล้วนี่
เออ ขอบคุณคุณนุชแนนด้วยนะ ก็สวัสดีคุณแม่นะคะคุณแม่คุณแม่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
กินกล้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอเจอกันที่ไหนคะคุณแม่
เจอกันเสรีภาพชลบุรีค่ะ
อ๋อเจอกันนะ
เออใครใครใครไปตุกตุกอ่ะ
เออใครไปตุกๆแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
เออใครไปตุกตุกจะขี่ช้างไปอ่ะ
เอาอย่า <laughs> เดี๋ยว
อืม
ขอบคุณคุณ ซอตุก
เสียบ
มีคนบอกให้ผมปิดไลฟ์เถอะมันจะโดนแบน ขอบคุณคุณแต๋วนะครับ
ไปไปจังหน่อยไปไปเลยจังหน่อยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตุ้ยนุ้ยนะคะพี่ตากล้อง ลูกโพสอะไรอ่ะ ขอบคุณพี่ชายชายด้วยนะคะมาหมุน ขอบคุณน้องฟิล์มคอนเสิร์ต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 
จริง จริงแล้ว
ครับไอ้ไหมขอบคุณคุณแพมมี่
โอ้ย
ชอบบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศที่น้องออฟโดนนวดนี่เหรอครับ
ใช
ขอบคุณคุณยามี่ด้วยนะขอบคุณพี่ตัวเล็กนะนี่ครับ
่ ขอบคุณนะครับ
อ๋อพี่อะไรนี่
คุณจะว่างอีกวันไหนอีกนี่
ทูดู
ไม่ให้เป็นตาที่ยัง
กลับมาไอ้ไอ้สิงห์เกมโชว์เหรอ
เซนเกม
วันนี้เป็นวันที่ว่าง ทั้งหมดเลยนะ
ขาผมแพงไงผมก็เลยเก็บบ้านไม่ได้
อืม
คนกว่าผมจะเอาตัวผมออกมาได้เป็นโรงพยาบาลมันยากนะ
อื ม
มือขึ้นในยังวะ
งั้น
ลงบันไดไปโอ้
ไปเลย มันเจ็บอีได้หมู่บ้านนั่นของคุณคุณจะทามาสที่แรกที่เราอยู่ออกจากสนามก็ยังไม่ปวดเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
พอออกมาแล้วรู้เรื่องเลยหรือเป็นเพราะเราอัดเพลง เป็นเพราะอัดเพลง น้องแก๊ปเป็นโรคอะไร เดี๋ยวแก๊ปเป็นอะไร ข้อเท้าผิดกำลังหายครับ
เออคุณลองบอกสิว่าผมเม้นคำว่ากลับบ้านเราเนี่ยมันคืออะไร
กลับบ้านเรา ทำไม
เห็นไหมคุณเห็นผมเม้นไหม
คุณมาเม้นลูกผมเหรอ
นานแล้วบอกว่ากลับบ้านเรา
แล้วคุณไปเรียกผมกลับบ้านทำไม
มันเป็นคำที่เราพูดกันเล่นกันนาน
อ่า
ก็ก็มีคนบอกว่า รีบไปกลับบ้านทำไม
ก็ต้องเอาเขาเหงาเขาเขาอยู่บ้านคนเดียว
ไม่ตอนนั้นทัวร์คอนเสิร์ตนั่นแหละคนละที่ โอ้มันคือขั้นว่ะ
มันขึ้นคอนไหวเดี๋ยวจะไป
แค่อีหยัง
ผมเอาหนวดเกาไง
อ้าว
ลูกโพสอะไรอ่ะขอบคุณช้างครับ
แล้วมันก็ขั้นยาวเลยป่ะนี่
จากพี่คิมมี่ด้วยนะ
ไปล้างออกก่อน
บ่มันขั้นอันนี้หรอวะ
ครับ ขั้นยัง
ขั้นพื้นไอ้โซฟาเนี่ย
เอาไม่ใช่ผมก็จะคันด้วยเหรอทีนี้
โมแม่นดอก
นุกอยู่ไหนเนี่ย นุกขึ้นไปซ้อมดนตรีอยู่นะ ขอบคุณพี่กระป๋องแป้งด้วยนะครับ ใครด่ามาอะไรเนาะ เดี๋ยวนุกน่าจะซ้อมเสร็จน่าจะลงมาแล้ว ขอบคุณคุณไอโมด้วยนะ สวัสดีพี่พราพรนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่บีครับ เครียดในเฟรมคืออะไรอะ น้องแนน
เอา
เดี๋ยว
คุณนุกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
เขาจะโอนอัวคุณผมบอกเลยถ้าคุณไม่ปิด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้นุกมาแล้ว
ทีนี้โอ้โหยัง
เอ้ย เดี๋ยว
ทีนี้เราต้อง
เดี๋ยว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 
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาคุณมานี่สิขอบคุณคุณคิมมี่นะครับ คุณเป็นอะไรคุณไซไซขอบคุณคุณไซไซสองหนึ่งด้วยนะครับคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
อะไรนะ
คุณเป็นอะไรคุณเครียดอะไร
ไม่เอาที่ผมโพสต์น่ะเหรอ
อ่าขอบคุณแม่อ้อยนะครับขอบคุณคุณเล็ก
ไม่คืออ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเลยตอนนี้
อ่ามา
ผมโพสต์ไปแล้วผมจะอธิบายเลยคือ ผมเพิ่งมารู้จากเอ่อผมเพิ่งจะมารู้ข่าวเมื่อกี้
มันเป็นตุ่ม
อ่ามา
อ่าคือ มีพี่ๆมาบอกแหละว่า มันมันเป็นดราม่าที่ผมโพสต์รูปเมื่อเช้าไม่เมื่อเช้าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกก็ประมาณเที่ยงแต่ว่าผมเพิ่งตื่นตอนเที่ยงไง
อ่าใช่เราเพิ่งตื่นตอนเที่ยง
แล้วผมตื่นว่าผมก็เห็นรูปผมก็เอารูปผมกับน้องผมกับพ่อผมมาโพสต์
อืม
อ่าแล้วทีนี้ผมก็โพสต์ผมก็ไป ผมจะเป็นประจำผมไม่ใช่เจ้าแคปชั่นหรอกเพราะผมจะชอบไปเอาแคปชั่นใน Google คือทุกคนร้อยทั้งร้อยก็เป็นแบบนี้
เอ้ย
ใช่ผมเหมือนกัน
คุณพูดให้คุณพูดให้เวอร์คันหน่อยเอามาจากทวิตเตอร์
เออ Google นั่นแหละเข้าไปแล้วก็เข้า Google แล้วก็เข้า Twitter
<laughs> ย
แล้วทีนี้ผมก็ไปก๊อปปี้มาผมเห็นอันนี้มันโอเค คือมันเป็นผู้ชายสามคนไง
อืม อืม
อ่า มันไม่มีแม่ไงผู้ชายสามคนมันก็คล้ายๆว่าแต่โพสต์อ่านี่จังน้อย
อืมอ่า
อ่า แล้วผมก็โพสต์แล้วทีนี้ผมก็โพสต์แล้วผมก็ทิ้งไป คือทั้งวันเนี้ยผมก็อยู่กับออฟอยู่กับคุณถูกไหม
อ่า อ่าครับใช่
อ่า แล้วทีนี้ผมเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อกี้ เหมียนเขาบอกว่าเขาจะจับประดงเอ้ย ประเด็นไปโยงประเด็นไปโยงใส่กับพี่
ประเด็นอ่า
เอฟ ซี คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งว่าไปโพสต์เหมือนกัน
อ่า
อ่า แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรต่างๆนานาหรือเปล่า
อ่า อ่า
เออ
ตุ้มอะ
ทีนี้ผมก็เลยน้อยใจว่าทำไม ทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงเชื่อมโยงไปแบบ
อย่างวะ
ก็ครับ
นี้ ใช่ไหม
อ่า
ผมผมก็ผมผมน้อยใจมากเลยนะว่าทำไมเขาถึงเชื่อมโยงแบบนี้เขาผมผมไม่ได้เป็นคนดีในสายตาพวกพี่ๆเขาเลยเหรอ
ใช่ อืม
คือพี่ๆก็จะไม่คิดหน่อยแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องที่บังเอิญเขาก็ไปเอามาเหมือนกันผมก็ไปเอามาเหมือนกัน
อ่าใช่
อ่าถูกไหมคุณว่า
ก็บางทีแคปชั่นมันมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนี่ยครับแคปชั่นที่มันอัปเดตล่าสุด
ใช่ อ่า แล้วไม่แล้วบางครั้งอ่ะแคปชั่นผมไปเอามาเหมือนน้องผมทำไมพี่เขาไม่เอามาเป็นประเด็นอ่า
เราก็อ่า อ่า
ผมกับน้องผมก็แคปชั่นก็ไปเอามาในเน็ตเหมือนกันบางครั้งก็ซ้ำกันบางครั้งทำไมพี่เขาไม่เอามาทำไมไม่ไปกดแชร์ว่าเอ้ยแคปชั่นเหมือนกัน
อ่า
อ่า แล้วทำไม
อืม
กับพี่ เอฟ ซี คนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนุกก็นุกก็นุกก็ อยากจะให้อ่าเขา ไอ save พี่ เอฟ ซี คนนี้นำเพราะพี่ เอฟ ซี เขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เป็นเขาก็เป็นคนคนหนึ่งถูกไหม
อ่าใช่ครับ
อ่า นั่นแหละไม่ใช่พี่แค่ไม่ใช่แค่พี่ เอฟ ซี คนนี้หรอกหลายๆคนนะครับผม
อืม
เออก็จะไม่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญหน่อยแล้วก็เลยหน่อยใจ
อืม
หน่อยใจ ผมก็เลยไปปรึกษาพี่ออนเมื่อกี้ว่าโอ้ทำไมเขาไม่คิดว่าผมเป็นคนดีหน่อยเหรอ
อ่า
หรือว่า หรือว่าจะคิดว่าผมแบบเออเป็นคนหนาไวล้างหลอกบอกนั่นสินะ
อืม
อืม
ไอ้ก็ฝากหน่อยนะครับก็ส่งกำลังใจให้คุณนุกธนดลนะครับก็อย่าคิดมากนะเพราะ
แต่ถ้าผมผมผมพูดแล้วผมพูดไปอีกเลยได้ไหม
อ่าพูดครับเชิญ
ครับ อันนี้คนดูเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามครับ ผมก็จะพูด
เบิ่งว่ะ
นะครับ
ครับ
มันก็อันนี้คือกระแสดราม่าวันนี้ใช่ไหม
ตุ้ม
ครับ
และที่ผ่านมามันก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันมีกระแสดราม่า
มันคันขึ้นมาข้อยก็เลยเอาหนวดเกา
ครับ
อีกหนึ่งอย่าง
มันก็ยาวเลยบัดนี้
อ่าที่เอาลง Facebook เต็มเอ้ยเอาเอาลงอะไรวะเอาลง
บ่
TikTok เต็มเลย
TikTok ครับ
เอาทำมัน
อ่าคือเรื่องแฟนเก่านุกบ้างเรื่องคนคุยเก่านุกบ้างนะครับผม หลายๆคน ที่ว่าที่ไม่เห็นนุกออกมาพูดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวนุกจะบอกมือนี้เลยจริงๆนุกนุกไม่อยากพูดด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นอดีตไปแล้ว
อืม ครับ
คือมันผ่านมาแล้วนะครับผมเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับ ผมก็ไม่ที่อยากผมก็เป็นผู้ชายล่ะ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ผมก็เป็นผู้ชายคือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่ที่จะดีเอ่อดีเลิศเลอ perfect
นกแชลา
อ่าใช่นุกใช้ลาที่ไม่ไม่ใช่จะดีมากขนาดนั้นที่จะเอ่อจะอยู่อยู่คนเดียวนะมันบอกเออในในในธรรมชาติของผู้ชายมันก็ต้องมีคนคุยถูกไหมครับพี่อิวอ่า
อืม อ่าใช่ อืม
มันก็ต้องมีคนคุยมันก็ต้องมีอ่า นั่นแหละนะครับผมแต่แต่ก่อนหน้านี้ที่ที่นุกบอกว่านุกเอ่อนุกโสดมาเจ็ดปีเอ้ยที่นุกกูมาแล้วแล้วนุกโสดมาใช่ไหมอ่าโสดมา
อืม
แต่ก็ก็โสดมาจริงๆแต่อันนี้คือก็นุกคุยครับผม
อืม
<laughs> นุกคุยแล้วทีนี้ก็นุกก็มีความคิดอีกหนึ่งอย่างคือ นุกยังไม่มีเงินที่จะสามารถที่จะเลี้ยงใครได้
อืม
อ่าแล้วนุกก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่าเออมึงเงินเดือนมึงเนี่ยมึงมึงยังมีไม่ถึงหมื่นเลยแต่ละหมื่นมึงยังจะมีมึงยังจะ
เออ
ไปไปคุยไปคุยกับอ่าคนอื่นแล้วเออ
ไม่แต่เท้าเท้าความก่อนก็คือ พวกเราแก๊งพวกเราบางทีมันจะไม่ค่อยมีแฟนกันเท่าไหร่ครับ
ใช
มันจะมี่แค่ประมาณเป็นพวกคนคุย เพราะว่า
ใช่อ๋อ
สถานะของเราแค่เรากินตอนนั้นเรายังจะไม่ค่อยมีเงินกินกันครับ
ใช่ครับอ่าขนาดเงินกินตัวเองยังไม่มีเงินกินเลยแล้วนุกก็เลยกลับมาคิดว่าแล้วนุกก็เลยกลับมาคิดว่าทำไมกูกูกูต้องไปบอกกับเพื่อนแล้วที่นี่เพื่อเพื่อคบเพื่อในอนาคตคบกับเขาเนี่ยเอาเขามาลำบากนำมึงสินะเออเขาพูดอะไรเขาพูดอะไรตกเอาเขามาลำบากนำมึงสินะนุกก็เลยคิดแล้วนุกก็เลยเอ่อมาปรึกษาพี่สิงห์กับพี่ออนว่าเนี่ยนุกพี่สิงห์กับพี่ออนก็เลยแนะนำว่าเออมึงก็ทำงานก่อนมึงก็ทำงานก่อนหาเงินให้มันได้ให้มันมีเงินเดือนหลายๆพ่อสิได้เลี้ยงเขาก่อนจังค่อยสิคิดเรื่องเอ่อผู้บ่าวผู้สาวมึงเห็นบ่ซั่นที่มึงอั่นโสดมาตะกี้ที่มึงคบกับอิหยัง
อ่า อืม
คิดหลายคิดหลายครับ
สินะ
มันคิดหลายครับ มันเป็นคนคิดหลายครับ
แมน
มันย่าน
อืม
นะครับ
มันบ่มีเงินเลี้ยงเขา
แล้วที่ที่นุกไม่ได้ออกมาพูดไม่ใช่เพราะนุกกลัวหรือนุกอะไรนะครับผมคือ
พูดไปก็เหมือนแก้ตัวปะเขาจะว่าอีก
เราก็ใช่หนึ่งพูดไปก็เหมือนแก้ตัวแต่ว่านุกไม่ได้แก้ตัวแล้วนุกแค่อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่านะครับเราก็ควรจะให้เกียรติฝั่งนู้นด้วยนะครับผมก็เราก็ก็เคยคุยกันนั่นแหละนะครับก็เคยก็เคยคุยเนาะคุณเคยคุยใช่ไหมไป
อืม
อ่าคุณคุณเคยคุยแต่ก็มันก็มันก็ไม่ใช่อ่ะมันมันเคยคุยแหละที่นี่เฮากับในมุมหนึ่งเฮากับคิดว่าเฮาบ่มีเงินเลี้ยงเขาแล้วก็มันบ่ทันได้ถึงเวลาจังซี่นะเออนุกก็เลยมาโฟกัสที่งานอ่านะครับอันนี้นุกนุกก็บอกแต่ว่าทีนี้นุกก็อยากจะขอพี่ๆนะครับว่าอย่าอย่าให้มันเป็นกระแสอีกจังซี่นะนุกนุกก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติทางนู้นด้วยแล้วก็นุกก็ไม่อยากที่จะพูดถึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันสิเหตุให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ่า
มันมันมันบ่รู้สึกที่สิบ่ดีนะครับผมแล้วก็
แม่นครับ
หลายๆอย่างที่มันกระทบนะครับครับ
ชัดเจน
อืมนั่นแหละนะครับนี่แหละสิ่งที่นุกบ่นุกก็บอกก็ไปหลายเที่ยวได้ว่าเออไปถ้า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 ออกไปพูดเนี่ยมัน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 สิจังใดมันสิเป็นจังใดจังซี่นะนั่นแหละนะครับนี่แหละสาเหตุที่บ่ออกมาเว้าคือบ่อยากให้บ่อยากให้ทุกคนไปขุดขึ้นมาไปบอกถึงมานะครับผมทุกคนในโลกนี้มีอดีตกันหมดถูกไหม
อืม ยังไงก็อืม
เออเราจะไปขุด
ใช่
อ่าทุกคนในโลกนี้มีอดีตกันหมดครับไม่มีคนที่ไม่มีอดีตแล้วนุกก็ไม่ใช่ผู้ชายที่
มาอย่างวะ
ดีเลิศเลอที่จะแบบอยู่คนเดียวมาตลอดไม่มีแฟนมันเป็นไปไม่ได้ครับผู้ชายทุกคนมันต้องมีมันต้องเคยมีคนคุยเคยมีแฟนมาก่อนนะครับ
ผู้หญิงเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ ก็ทุกๆคนนะครับผมล้วนแล้วนะครับเพราะทุกคนเป็นมนุษย์อะล้วนแล้วแต่อันนี้ทั้งนั้นนะครับต้องต้องต้องเคยนะครับ
คืออดีต เอออดีตก็คืออดีตเอออย่าไปเอามาของเกี่ยวกับปัจจุบัน
อืม อดีตก็คืออดีต ครับ
แมนนะครับ
อดีตคือสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ครับ
ใช่
เอลเอลเลยวะ
นี่แหละนะครับ
เฮ้ย เอ้ยเขาพูดสาระคุณหรือคุณจะ
แล้วก็
อ๋อขอไป
ไปนวดแอลอะไร
เออแล้วแล้วแล้วก็ย้ำเลยว่านะครับการที่เอามาพูดมันมันมันจะเป็นผลกระทบต่อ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 ฝั่งทางนั้นด้วยฝั่งทางนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะครับผมนะครับก็ขอร้องพี่พี่
ถึงว่า
เอฟ ซี นะครับผมเฮาเศร้าเว้าเนาะเรื่องเรื่องเรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้ว
เออ
อืม
นะครับผมเรื่องที่มันเป็นอดีตมันกับ มันกับบ่ควรที่จะมาเว้าดอกนะครับ
แมน
ก็เฮามาโฟกัสที่ปัจจุบัน
แมน
อืม
นุกปายทำงานนุกปายร้องเพลงบนเวทีดีกว่านะครับออฟ
แมน
อืม
ไปออกงานอ่า
แมน
ใช่โดยเฉพาะออฟนั่นแหละ
นมต้มเล่นดนตรีเออแมนเออแมนเออ
ใช่ใช่นะครับ นะครับนะครับเนาะเฮา
กูเกี่ยวกูเกี่ยวกูเกี่ยวหยังวะ
ก็ทั้งสองคนแหละนุกนุกไปด้วยนะครับก็ก็ขอขอพี่น้องเลยนะครับผม
ใช่ครับยังไงก็
เรามาโฟกัสปัจจุบันดีกว่าอ่าอดีตก็เป็นอดีตแล้วก็จงจำจงอดีตอดีตมันก็มันก็ไม่มีทุกคนลืมทุกคนเขาก็ไม่ลืมหรอกแต่ว่า
ให้เป็นคู่สอนเขาซะ
เราจงจำใช่เราจงจำแต่สิ่งดีๆที่มันผ่านมานะครับผม
อืม ให้โฟกัสแต่สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าไหนที่มันทำให้ให้พวกเราทุกคนมันมันดูเหมือนมันจะทำให้เราคิดมากก็อย่าไปโฟกัสสิ่งนั้นให้โฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและสิ่งที่เราเห็น
ใช่ อ่า ครับก็อยากจะบอกพี่ๆแหละ ก็ แต่ก่อนนุกก็ไม่ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีเลิศเลอดูจากชื่อชื่ออะไรครับ
นกชายลาครับ ถ้าอยากฟังชื่อแก๊งเขาไหมล่ะครับโอ้ยขอบคุณช้างด้วยนะครับ
เออแก๊งอะไรครับ
แก๊งหำหวาน
เออก็คุณก็ดูชื่อผมกับชื่อแก๊ง
แล้ว
มันมันจะโอ้โห
โอ้โห แล้วที่สำคัญผมเข้าไปอยู่ในแก๊งนี้ได้ยังไงผมก็ยังงงมากเลยครับ
นั่นแหละครับผมไม่ได้เป็นคนผมดึงคุณเข้ามาเอง
โอ้ผม อยากจะถามเหมือนกัน
ออกก็ไม่ได้นะครับ
และคุณมาไลฟ์สดอะไรสองสามรอบเนี่ย
สองสามรอบเลยผมทำ
เอ้าอะไร
ได้นะครับ
ของออฟจุดแบนไปแล้ว
ปาดคุณไปทำหอมถึกแบนตี
เขามาชดเชยให้เขาไลฟ์ขอโทษ
ก็ขอโทษก็ขอโทษ
อะไรนะออฟเขาทำอะไรของคุณถึงถึงถึงแบน
ผม เขาเชิญน้องยามี่เข้าไป
เอาเด็กหน่อยวะ
ใช่
ตึ้มไปรับ